Eyes in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you, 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 for you. Won't you let the light shine through?
สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมาอยู่ที่ RC Club นะครับ วันนี้ผมอยู่กับพี่เติ้ล
ครับ
น้องสินนะฮะ น้องดิว แล้วก็พี่บอยนะครับ พี่บอยประธานนะครับ
สวัสดีครับ
อ้าว
ประธาน RC Club นะครับผม
ไฟมืดไปหน่อยอะพี่ เอาไงดีอะ
ตกไฟขึ้นมาขึ้นมา
ไฟมาแล้วครับ
นี่ไง ระบบอัตโนมัติ
ครับ มาอยู่กับพี่บอยประธาน RC Club นะครับ
ครับผม
ไม่ทราบว่า RC Club นี่คืออะไรครับพี่
RC ย่อจาก Riding Course ครับ
Riding Course
เป็นชื่อเรียกเหมือนกับหลักสูตรขับขี่ปลอดภัยประมาณนั้นใช่ ก็เป็นชมรมครับเป็นชื่อของชมรมที่เราตั้งขึ้นมาเพื่อให้ ที่เนี่ยมันเป็นอะไรที่ดูเป็นกิจจลักษณะมากขึ้นนะครับมากกว่าที่แบบจะแค่มารวมตัวกันเฉยๆอะไรเงี้ยครับใช่
ก็เป็นแล้วพอมี feedback อะไรบ้างฮะการตั้งขึ้นมาตั้งกับใครอะไรยังไง
หลักๆก็
เรื่องสถานที่
จริงๆเราตั้งขึ้นมาเนี่ยเพื่อที่จะให้มันอย่างที่บอกครับ มีรูปแบบชัดเจนนะครับเพื่อที่จะเอาไปคุยกับทางเจ้าหน้าที่ได้นะครับว่าเรามีวัตถุประสงค์อะไรในการที่เราตั้งชมรมขึ้นมาหรือว่าที่เรามาฝึกที่นี่
ทำงานหน่อย
ใช่ครับนั่นแหละฮะ
แล้วช่วยถือไฟหน่อย
ประมาณนั้น
แล้วไม่ทราบว่าถ้าเข้ามาที่เนี่ยสมมติมีคนสนใจอยากเข้ามาฝึก ต้องเสียตังค์เสียค่าใช้จ่ายอะไรไหมครับ
ไม่เสียครับที่นี่เราเป็นชมรมที่ เปิดกว้างนะครับใครที่อยากจะเข้ามาฝึกขับขี่ปลอดภัยกับเรามาได้เลยขอแค่อย่างเดียวว่า คุณตั้งใจจะมาฝึกและก็เคารพกฎกติกามารยาทที่เรากำหนดไว้ มันจำเป็นต้องมีบ้างนะครับเพื่อที่จะให้สถานที่เนี่ยมันอยู่ในความสงบเรียบร้อยไม่เช่นนั้นเนี่ยถ้ามันไม่มีระเบียบมันไม่มีกฎที่มันควบคุมได้เราอาจจะเดือดร้อนได้
แล้วพูด แล้วอย่างที่ว่ากฎเนี่ยมีอะไรบ้างหลักๆคนที่จะมาลองอะไรอย่างเงี้ย
ก็อย่างแรกเลย ก็เรื่องของอุปกรณ์ความปลอดภัยก่อนนะครับคุณจะต้องมีหมวกกันน็อกใส่มา มีถุงมือมีรองเท้าผ้าใบนะครับแล้วก็กางเกงขายาว ซึ่งของพวกนี้เป็นอุปกรณ์ เขาเรียกอะไร safety ที่จำเป็นต้องมี
งั้นหมวกกันน็อกก็ต้องเป็นเต็มใบด้วย หรือเปล่าครับหรือว่า
ควรจะ
ควรจะ
จริงๆควรจะครับแต่ถามว่าจะเป็นอะไรเปิดหน้าก็ได้ครึ่งใบก็ได้แต่ว่า เป็นเต็มใบเนี่ยมันก็ปลอดภัยสุดนะครับ
ปลอดภัย
ส่วนที่เหลืออย่างอื่นก็อาจจะเป็นเรื่องการขอความร่วมมือแหละว่าเฮ้ยอย่าลากรอบเสียงดังเวลาคุณออกไปจากลานเพื่อที่จะไม่ให้รบกวนคนแถวๆนี้นะครับหรือแม้แต่การที่จะมาขี่เนี่ยก็ขี่อย่างมีมารยาทสวัสดีครับขี่อย่างมีมารยาทไม่จี้ตูดไม่อะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขี่ตามวิธีที่เราฝึกกันไว้เพราะว่าที่เนี่ยรูปแบบในการฝึกจะไม่เหมือนที่อื่นเราจะมี เขาเรียกอะไรเงื่อนไขในการขี่ต่างกันออกไปใช่ประมาณนี้ครับ
เงื่อนไขในการต่างไป
แล้วรายละเอียดนะครับพี่แบบว่า ฝึกอะไรยังไง มี เลนเนี่ยฝึกอะไรบ้าง
ถ้าเป็นหลักๆที่เนี่ย มันจะมีอยู่3ข้อหลักๆที่ เราเน้นในการฝึกนะครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของการใช้สายตาการฝึกการมองนะครับการหาเป้าหมายจุดที่เราจะไปซึ่งอันเนี้ยมันจะต้องมีการในเรื่องของมองล่วงหน้ามองไปไกลอะไรแบบนี้นะครับอันที่2ก็คือในเรื่องของท่าทางในการขับขี่ของผู้ขับขี่ ว่าเราจะมีวิธีฝึกท่าแบบนี้นะการปรับข้อมือไหล่ศอกเท้าหัวเข่า ประมาณนี้ ส่วนที่3เนี่ยจะเรื่องของการควบคุมคันเร่ง เวลาเราฝึกที่นี่นะครับเราให้เขาฝึกในเรื่องของการใช้คันเร่งการเปิดปิดคันเร่งเพื่อส่งรถไปข้างหน้าการปิดคันเร่งหรือยกคันเร่งเพื่อให้รถเนี่ยชะลอใช้ engine ในการชะลอความเร็วเพื่อเลี้ยวนี่คือ3วัตถุประสงค์หลักๆซึ่งแค่นี้ก็ยากแล้วครับพี่บอกเลยว่าแค่นี้ก็ยากแล้วที่
สาม
ใช้เวลามาก
จะ ใช่ครับมันต้องใช้เวลาซึ่งนี่คือเหตุผลที่เราตั้งชมรมนี้ขึ้นมาเพื่ออยากให้ทุกคนเนี่ยได้มาฝึก บางคนเคยไปเรียนมาหลายๆคนก็เคยไปเรียนหลายๆที่ด้วยซ้ำแต่
ใช่
เขาไม่มีเวลาหรือไม่มีที่ที่จะฝึกแบบนี้เขาก็จะไปมองว่าการที่เขาขี่บนถนนนั่นคือการฝึกซึ่งจริงไม่ใช่นะครับ
มีผู้ร่วมทาง แล้วก็การเรียนเนี่ยมันจะจบภายในวันเดียว
ถูกต้อง
ตอนหนึ่งคอร์ส
ใช่ครับ ใช่
ซึ่งเดี๋ยวก็ต้องขยับไป Advanced Racing ซึ่ง ถ้าไม่มีการฝึกฝนอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ลืมหมดครับ
มันก็จะลืมผมไม่ได้ขี่มอไซค์นานๆผมยังแบบว่ามือตกก็มี
แม่ งลง ธรรมดาครับ
เหวอบ้างมีอะไรบ้างคือมัน
ใช่
อย่างเงี้ยโอเคเราไอ้นี่ได้ใช่ไหมฮะและที่สำคัญก็คือ
เราได้ฝึกอะไรเงี้ย
CC ไหนก็มาได้
ถูกครับก็
ใช่ครับ
ตั้งแต่สกูตเตอร์เลยครับ
เราไม่ต้องกลัวนี่เวฟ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 
มีเวฟ
เวฟนะ
โหดมาก เวฟโหดมากเลย
ก็มีหมดครับตั้งแต่รถครอบครัวรถ automatic Zoomer ได้หมดรถบิ๊กไบค์ตั้งแต่250รถ150 ซีสกูตเตอร์ตัวใหญ่
ยันตัวพันก็มาหมดเลยได้
มาครับมีหมด
มีแบบสุดๆเลยไหมฮะที่แบบว่าเฮ้ยไม่น่ามาได้อะเนี่ย
Gold Wing ครับ
จักรยาน
โกวิ่ง
โกวิ่งโกวิ่ง
ที่นี่มี Gold Wing มาแล้วถ้าเข้าไปดูในเพจของชมรมนะครับหรือว่าใน
อ่า
YouTube Channel ของ RC จะเห็นวิดีโอที่ รุ่นพี่คนหนึ่งแกมาขี่เอา Gold Wing มาขี่ลายแบบนี้เลยครับแล้วก็พาเพื่อนสมาชิก Gold Wing มาขี่ด้วย
โอ้
ซึ่งตอนแรกตัวผมเองยังอึ้งเลยว่าขี่ได้ยังไง
เพราะว่าโกวิงนี่มัน
ใช่ แม่งใหญ่มากครับ
กว้างความกว้างของ
ใหญ่เทอะทะมาก
แม่งใหญ่มาก
มันนี่เกือบจะครึ่งรถยนต์แล้วนะประมาณครึ่งรถยนต์แล้วนะ
ใช่ครับใหญ่มาก
กระจกมันอย่างกับกระจกรถยนต์เลยนะอันพวกนี้คือมันติด
ใช่ครับ
built-in มาเลย
ซึ่งมันเป็นบทพิสูจน์ครับว่าที่เนี่ยเราฝึกได้แทบจะแบบเรียกว่าทุกรุ่นบนตลาดรถที่มันมี Goldwing ZX14 ฮายาบุสะ
อืม อ่า
เนี่ยรถเครื่อง 1,400 1,300 ก็มีมา แต่ถ้าเป็นแนวพวก
มาหมด
adventure หน่อยก็จะเป็นตัวของ KTM ครับ
อ่า
190 1อะไรพวกนี้ที่เคยมา
KTM
แล้วก็ จะมีพวกสาย touring Versys Cruiser ก็มี Harley 48 Vulcan มีมาใช่ครับเยอะครับ
นี่ KTM KTM
โอ้เนี่ยเวฟสุดยอดจริง
เดี๋ยวให้ดูเวฟนะฮะ
เนี่ย แล้วเขาใส่นะ เขาใส่การ์ดหลังใส่อะไรโอเคมัน safety เนี่ย Z125 ก็มา
safety ดี
ใช่ไหมฮะ เนี่ยคือ
มาเถอะถ้าอยากมา
โอเคเยอะจริงแล้วไม่ทราบส่วนตัวพี่บอยขับรถอะไรอยู่ครับ
ผมใช้ Z800 ครับ
Z800
ใช่ผมใช้ Z800 อยู่ซึ่งก็อย่างที่หลายๆคนทราบครับรถมันค่อนข้างน้ำหนักเยอะ
เยอะ
แล้วเบาะค่อนข้างสูงแล้วตัวผมเองก็ไม่ได้สูงอะครับเตี้ยเพราะงั้นการที่เราจะขี่เขาได้ดี ส่วนหนึ่งเราต้องเตรียมตัวเองด้วยนะครับในเรื่องของร่างกายให้แข็งแรง แล้วก็ต้องฝึกเพื่อให้เรามีทักษะที่ดีอยู่เสมอเพื่อที่จะคุมรถได้อย่างน้อยก็คือเพื่อความปลอดภัยเราลดโอกาสในการเกิดอุบัติเหตุแล้วก็ลด เรียกความเสียหายจากหนักเป็นเบาไม่ได้บอกว่าการฝึกอยู่สม่ำเสมอหรือการที่คุณเรียน safety เยอะๆมันช่วยคุณปลอดภัย 100% ไม่มีหรอกครับเพราะตราบใดที่คุณวิ่งบนถนนเมื่อไหร่มันคือที่สาธารณะแล้วคุณไม่ได้ขี่คนเดียวแน่นอนโอกาสเกิดอุบัติเหตุมันมีอยู่ตลอดเวลาแต่การที่คุณเตรียมตัวให้พร้อมคุณมีทักษะขับขี่ที่ดี
มีอยู่ใช่
มันจะช่วยลด ทุกอย่าง
อัตราการเกิดอุบัติเหตุให้
ผ่อนหนัก
ใช่
น้อยลง
เป็นเบาผ่อนหนักเป็นเบา
ใช่ครับนั่นแหละฮะนั่นคือเหตุผลหลักๆที่อยากจะฝากให้ ทุกๆคนได้ตระหนักได้คิดหน่อยนะครับยิ่งคุณขี่รถ CC สูงๆมากขึ้นเท่าไหร่ โอกาสเกิดอุบัติเหตุก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้นแล้วรวมถึงเวลามันเกิดแล้วเนี่ยความเสียหายมันหนักอยู่ เราจะต้องคิดให้ดีครับอย่าให้มันถึงแบบว่าคุณเจ็บก่อนแล้วคุณบอกโอ้รู้งี้ไปฝึกดีกว่าโอ้รู้งี้กูไปเรียนดีกว่าหรือรู้งี้กูซื้อถุงมือมาใส่ดีกว่า อย่าให้มันถึงขนาดนั้นนะครับเราเตรียมตัวไปก่อน ดีที่สุดครับดีที่สุด
แล้วอย่างถ้าเพื่อนๆสนใจจะเข้ามาฝึกเข้ามาอะไรจะต้องติดต่ออะไรยังไงบ้างครับ
ก็เข้ามาคือถ้าอยากจะดูเรื่องของสถานที่แผนที่อะไรแบบนี้นะครับในเพจเนี่ยจะมีบอกทุกอย่าง Google Map อะไรมีหมดนะครับก็เข้าดูรายละเอียดได้ในเพจของชมรมได้เลยนะครับ Search RC Club เนี่ยโลโก้จะเป็นตัวช่องมะกอกสีขาวนะครับเดี๋ยวยังไงอาจจะให้ทางนี้เอารูปให้ดูก็ได้
ได้ได้ได้
ได้
ซึ่ง ถ้าสนใจอ่านเสร็จปุ๊บดูแผนที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาทักทายพวกเราได้แล้วก็เวลาที่เข้ามาเนี่ย
ได้
คนที่เป็น สมาชิกใหม่หรือคนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เราก็จะคอยมีน้องๆที่เป็นคนหน้าเดิมๆอยู่นะฮะ
อ่า
คอยที่จะช่วยให้คำแนะนำเพราะจริงตรงนี้เราจะเรียกว่าเป็นการแนะนำมากกว่า เราจะไม่ได้ถึงขั้นบอกว่าสอนนะครับเราบอกว่าเราแนะนำในสิ่งที่ เราฝึกกันมาเพื่อประโยชน์ของคนอื่นต่อใช่ นะครับประมาณนี้ครับ
แซ พันนี่ผู้หญิงนะ
เอาเหรอ
ผู้ชาย
ไม่เปลี่ยนเป็นผู้หญิงแล้ว
ไหน
พันน่ะ
ไม่ใช่ป่ะผู้ชายยาว
ใช่
ยาว
อ๋อ ผมยาวยาวแบบยาวหลังเลย
ยาวหลังเลย
อย่างพี่ผู้หญิงก็มี
มีผู้หญิงมีฮะ
พี่อีท
อ๋อ
ขี่650ครับ
แต่ผ
ที่นี่ก็จะมีผู้หญิงพอสมควรใช่ใช่ก็จะสลับเปลี่ยนหมุนเวียนครับเนี่ยอย่างเนี้ยพวกตัวเก่าๆรถที่เป็นแนวแบบอายุเยอะๆก็มีมานะครับสปอร์ตเล็กสปอร์ตใหญ่มีมาหมด
ู้หญิงมีเยอะ มาหมด คุ้นๆนะเนี่ย คันเนี้ยล้อส้มๆเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ยคุ้นๆนะเนี่ยไปแล้ว
เอ้คันส้มๆนี่คุ้นๆนะครับ ล้อส้มๆนี่คุ้นๆนะฮะ ไปแล้ว
คุ้นๆนั่นน่ะ
เอ้เหมือนเรามาเจอกันเมื่อตอนเช้าเอง
เหมือนเพิ่งรีวิวไป โอเคนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งนะฮะสังเกตว่ารถเยอะเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ฟอร์ซ่าก็มานะครับฟอร์ซ่า
ไม่ใช่ฟอร์ซ่าไม่ใช่ฟอร์ซ่า
เอาไม่ใช่ฟอร์ซ่า
ใช่
SYM
คือแบบ ใหญ่จริงนี่เวฟ ถามเขาหน่อยไหม
เนี่ยลองไปถามพี่อีทก็ได้พี่ผู้หญิงถามต้อมก็ได้นี่น้องต้อม
ถามเขาหน่อยไหม ไม่ได้ถามพี่เวฟก่อนเดี๋ยวถาม
นี่น้องต้อมน้องต้อมครับ
แป๊บนึงแป๊บนึง ครับ เป็นไงครับรู้สึกไงบ้างฝึกที่นี่ RC ชอบมากเลยโอ้โหเวฟตัวจี๊ดเลยเนี่ย
ผิวมากเลยแบบ
อ๋อผมเว็บพันเลสซิ่งครับผม
อ๋อเวฟพัน
ไปพันไปพัน
เดี๋ยวพาเล็กซิ่ง
สุดยอดเห็นแบบ เหวี่ยงเป็นของเล่นเลยทีเดียวเชียว ฝึกมานานหรือยังครับพี่
ก็8 เดือนได้ครับ
8 เดือนนะ
8 เดือน
8 เดือน
หมดผิวมาก
คือแบบพลิ้วมากแล้วเป็นไงครับการฝึกออกไปเสร็จปุ๊บใช่ไหมเอาไปใช้ประโยชน์บนท้องถนนเนี่ยได้มากน้อยแค่ไหน
ที่ผมสัมผัสมาเองนะมันใช้ได้เยอะมากเลยครับก็อยากจะแนะนำให้ทุกคนมาฝึกที่นี่ครับเพราะว่าถ้ามาฝึก
ครับเอาตามใจพี่เลยครับ
ตรงนี้ได้ชินแล้วคุณสามารถเอาออกไปใช้ข้างนอกได้อย่างเต็มที่ และอย่างเต็มร้อยเลยผมกล้าพูดได้เลยครับ
ใช่เพราะว่า มันผ่อนหนักเป็นเบาเนาะ
ใช่ครับผม
อุบัติเหตุอย่างน้อยเรารอบคอบขึ้นเรา safe ขึ้นเพราะว่าการขับมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมว่าสายตาโคตรสำคัญเลย
คือว่าถ้ามาฝึกที่นี่เขาจะเน้นในการขับขี่ปลอดภัยมากขึ้นครับแล้วก็อยากให้มาฝึกกันเยอะๆแล้วก็ไอ้ตรงลานตรงเนี้ยเขามาฝึกกันแบบให้ขี่กันช้าๆแต่ก็อย่าบ้าอย่างพวกผมขี่กัน
สังเกตว่าต่อให้เป็นที่ฝึกแต่ก็คือก็หลายคัน
ใช่ครับผม
ใช่
ก็ต้องคำนึงส่วนรวมเยอะ
คือว่าลานนี้เขา ไม่จำกัดซีซีนะครับว่าจะเป็นรุ่นไหนอะไรแบบไหนมาได้เลยถ้าใจพร้อม
ก็ขอให้ safety แบบพี่เขา
ใช่ครับผม
แต่งชุดเต็มดีกว่า
มี การ์ดทุกอย่าง
คือว่า
ถุงมือก็ไม่ธรรมดานะเอาพาย
เอาพายสตาร์
โอเค
ถ้าใครมาก็จะมี รุ่นพี่ หรือว่าผมเองก็คอยแนะนำคำต่างๆถ้าใครอยากรู้เรื่องแบบไหนให้มาถามกันได้เลย
เพราะว่าบางคนจะแบบกล้ากลัวมาแล้วเฮ้ย มาครั้งแรกจะไปคุยกับใครดีจะไปยังไงโอเคพี่เขายืนยันแล้วว่า มาได้เลย
มาได้ดูแลให้
จัดได้เลยอ๋อ
พร้อมที่จะแนะนำให้ทุกคำถามและทุกคำตอบ
ขับกันได้ค่อยๆคือถามว่าเอ้ยยากไหมง่ายไหมผมว่าเราค่อยๆไปตามที่เราไหวก่อนแล้วกันเนาะ
ใช่ครับ
ผมว่าเดี๋ยว skill มันจะเข้าที่เอง เข้าที่เอง นั่นแหละแล้วก็ที่สำคัญมันฟรี แต่ว่า
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นครับ
ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรทั้งสิ้น
ยกเว้นแต่จะเสียค่าน้ำที่มาซื้อกับผมนี่แหละ
โอเค
เสียค่าน้ำมันมานิดเดียวเลียบด่วนเลียบด่วน นะ
เรียบด่วน
แล้วก็แค่ขอให้เคารพกฎส่วนรวม เพราะว่าบางคนถ้าเราไปห้าวคนเดียวแล้วทำเป็นคนเดียวแล้วมันเป็นจังหวะที่แบบว่าใครมาเห็นเจ้าหน้าที่มาเห็นขึ้นมา ส่วนรวมจะโดนแบนทั้งหมดเพราะฉะนั้นต้องคำนึงตรงนี้เยอะเขาให้เราฟรีแล้ว นะฮะ สำหรับใครที่ไปเรียนคอร์ส Riding Course Advanced Racing อย่างงู้นอย่างนี้ ไม่เป็นไรเรามาฝึกตรงนี้ต่อได้เรามาคุยกันได้เก่งๆเยอะแยะเวฟก็มาได้ไม่ต้องกลัว
เวฟก็มาได้นะครับมาได้หมด
มาได้หมดครับ
อะไรที่เป็นสองล้อมาได้หมดจักรยานได้ปะ
ได้เลยมา
เอาได้ได้โอ้ได้ด้วย
ได้ถ้ากล้ามาก็ผมว่าก็กล้าปั่นนะปั่นกันล่องตูดเนี่ย เขาก็รอเราไปดิเราก็ปั่นไปดิ ได้โอเคยังไงขอบคุณมาก
ครับมากนะครับ
ครับ ผมครับผมครับ
ให้ดูแผล
ไปทำไมปานมันเพิ่มล่ะ
ก็รถล้มรถล้ม
ปานที่หน้า
ใช่
อ๋อไม่ใช่ปานเหรอแผล
ไป
แผลเมื่อคืนง่วงอะ
อ๋อง่วงนอน
เลยนอนเลย
ง่วงนอน
แล้วทำไมไม่กลับไปนอนบ้าน
ค่ำไหนนอนนั่น
ไม่มันค่ำไหนนอนนั่นไง
โอ้สโลแกนนี้มาอีกแล้ว
ใช่นอนเลยลงไปนอน
ไหนดูหน่อยดูหน่อย นี่ฮะเอาแขน
ก็อันนี้คือตัวอย่างจากการที่
ใส่
ได้ครับ
แบบไม่ได้ใส่ชุด safety ให้ครบนะ
ไปนิดเดียวอย่าอย่างนั้นไม่เอาครับผม
เนี่ยตัวอย่างมาแล้วเห็นไหมเนี่ยไม่ได้ใส่ safety ครบเห็นไหม เนี่ย
ลองสัมภาษณ์พี่ผู้หญิงไหมพี่อีท
หัวนี่ไปเลย
ก็ได้ครับพี่ได้
พี่ผู้หญิงนะพี่อีทนะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่ผู้หญิงกันนะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูพี่ผู้หญิงกันต่อเอาพี่นำไปเลย
เดี๋ยวเราจะกอนะครับ1 2 3
สวัสดีครับ
เดี๋ยวน้องขอสัมภาษณ์นิดนึง
สวัสดีครับผมมาจัดมา
นิดนึง
ไฟลูกไฟ
ไป
ไฟส่องลูกไฟส่อง
ส่องไฟหน่อย
เดี๋ยวจะสัมภาษณ์ก็คือ ขออนุญาตนั่ง
เอายืนก็ได้ลูกยืนยืนยืนอ่ะยืนยืน
พับเพียบนั่งพับเพียบ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเอายืนก็ได้ยืนก็ได้
โอเคโอเคต่อไปก็คือในฐานะผู้หญิงเนี่ยเดี๋ยวให้พี่อีทเป็นตัวแทนเลยว่าเฮ้ยบางทีเฮ้ยเราก็ชอบมอเตอร์ไซค์เดี๋ยวนี้ผู้หญิงขับมอเตอร์ไซค์เยอะมากเลย
ว่า ใช่ครับ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
เยอะมากๆแล้วทีนี้ ผมว่าบางคนอาจจะมีอารมณ์ที่แบบไม่กล้าที่จะแบบว่า
ให้นิวถือ
ไม่กล้าที่จะแบบเฮ้ยมาแล้วจะเก่งไหมเขาจะสอนเราไหมเขาจะอะไรไหมเห็นเราเป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะเอ็นดูเขาจะแนะนำเราดีไหมไหนลองเอาจากใจพี่เลย
จากประสบการณ์พี่นะ
จากประสบการณ์ที่พี่มา
จากที่พี่ไม่เคยไม่รู้เลยว่าตรงนี้เขามีลาน ว่าในการสอนในการขับขี่
ครับ
แล้วพี่ก็จะรู้เผอิญบังเอิญว่ามีลูกน้องที่ทำงานด้วยกันเนี่ยเขารู้จักกับ อาจารย์บอย
อ่า ท่านอาจารย์
อาจารย์บอยนะ
ท่านอาจารย์บอย
ขอเรียกเขาว่าเป็นอาจารย์แล้วกัน
ได้ครับได้
ในฐานะที่เขาสอนพี่ โอเคไหม เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็แนะนำว่าพี่มาขับรถที่นี่สิเพราะว่าจริงๆแล้วพี่จะไปเรียนแต่ก็ยังไม่ได้ไป เรียนสักทีหนึ่งแล้วก็น้องก็แนะนำมาที่นี่มาครั้งแรกอ่ะก็คือหลงมาไม่ถูก มาแล้วเสร็จแล้วก็กลับไปพอมาครั้งที่สองเนี่ยโอเคพอมาถึงแล้วเนี่ย ที่นี่ดีมากต้อนรับดีมากขนาดที่เรามาจอดรถเนี่ยเขายังไม่รู้เลยว่าเราเป็นใคร เขาก็ยกมือไหว้เราแล้ว ต้อนรับเราต้อนรับดีมาก
ดีมากดีมากมันทำให้เรารู้สึก
ดีมากต้อนรับ เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่กลัว
ปกติเอ้ย
เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เราไม่ใช่ส่วนเกินแล้วนะ
เหมือนครอบครัวครอบครัวหนึ่งคือเราไม่กลัวแล้วอ่ะทุกคนคือต้อนรับในขณะที่น้องๆเนี่ยไม่เคยเห็นหน้าเราเลยอ่ะ เรายังใส่หมวกอยู่เลยนะแต่เขายกมือไหว้เราแล้วอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกโอเคนะ
ครับครับ อ่า
สิ่งที่เราคาดหวังว่าเรากลัวว่าเขาจะไม่ต้อนรับเราหรืออะไรเงี้ยไม่รู้จักเราเนี่ยเขาคงจะไม่เข้ามาสอนเราหรืออะไรเงี้ยแต่เปล่า มันกลับกัน ตรงจุดนั้น
ครับแล้วโทษนะครับพี่อีทขับรถอะไรอยู่
เราต้อนรับ CB อ่ะ CB 650
650 นะคันไหนคันไหนคันไหน
CB 650นะครับ
คันนี้ครับ
คันไหนครับ คันนี้
นี่ธรรมดาที่ไหน
ชี้
ธรรมดาที่ไหน
เอามองไม่เห็นส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อย
นี่ครับคันนี้ คันนี้คันนี้ครับคันนี้
หมวกโชเอะด้วย
โชอีครับ
หมวกโชเอด้วยนะฮะดูหมวก
หมวกครับดูหมวก
หมวกก็รู้แล้ว
ร้อยดิ
ถุงมือถุงมือก็มีถุงมือก็
ดูถุงมือดูถุงมือ
ถุงมือถุงมือดิถุงมือ
ขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตครับผม
นี่ ไดเนส
เอาโหไดเนสนะครับ
ไดเนสไม่เป็นไรดูยางดูยางเมื่อกี้ผมเห็นแล้ว
ยางนะครับคิลารี่
ตะเกียบสายฟ้า
สายฟ้าซะด้วย
คิลารี่นะฮะ ตกลงนี่มารีวิวรถหรือมารีวิวอะไรกันแน่
เอาก็
มารีวิวกลุ่มทั้งหมดไง
คลิปนี้ยาวนิดนึงแต่มันเป็นประโยชน์
โอเค
กับทุกคน นะ ยาวนิดนึงดูหน่อยไหวล่ะ ดูกันหน่อย
ดูหน่อยวายหน่อยอ่ะ
นี่ช็อตตี้ ธรรมดาที่ไหน
ช็อตตี้โยชิมุระนะครับ
เอ้ยเอ้ยอาคาเฮ้ยช็อตโทษโทษโทษ
โยชิพี่โยชิ
นึกว่าอาคาขอโทษเห็นข้างบนแล้วมัน ไม่ค่อยเห็นโอเคโอเคโยชิ นี่ผู้หญิงก็ซิ่งได้นี่พี่อีท สุดยอด
เท่มากเลยผมชอบมากผู้หญิงขี่
แหม
ได้ได้ได้เลยก็
เดี๋ยว ไฟมาฝั่งนี้ได้
ชอบ
ไฟมาฝั่งนี้ <laughs> พี่จะ
ไปอยู่ตรงนั้น
โอเคใช่ไหมรู้สึกอบอุ่น
ส่องอะไรมา
รู้สึกอบอุ่นรู้สึกอบอุ่นเพราะว่าทุกคนมาถึงเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมาขี่อย่างเดียวนะ
มากมาย อ่า
ทุกคนมาก็คือมาช่วยกันตั้งกรวย
อ่า
นะคะมาช่วยกันทำความสะอาดมาช่วยกันตั้งกรวยแล้วก็
ช่วยกัน
ทุกคนต้อนรับสำหรับคนที่มาใหม่
คุยเล่น
คุยแล้วก็สอนแล้วก็แนะนำทุกอย่าง
ผมว่า เพราะว่า
ว่าแต่ว่าทุกคนจะต้องถือกฎที่นี่นะ
ใช่ต้องเคร่งครัดนิดนึง
คุณจะเก่งจากไหนมาก็แล้วแต่ แต่คุณมาอยู่ที่นี่คุณจะต้องเป็นทีมที่นี่คุณต้องเป็นครอบครัวที่นี่
อ่า เขาให้เราฟรีแล้วอ่ะ
ใช่คือจริงๆ ถามว่าทุกคนบางคนเนี่ยเขาเก่งมาแล้ว
ใช่
แต่พอมาสนามนี้เนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้เก่งแบบตรงนั้นน่ะแต่เขาต้องมาเก่งที่นี่เพราะตรงนี้เป็นครอบครัวของ RC
ใช่
โอเคไหมครับ
ใช่ครับยังไงขอบคุณมากพี่อีท
ได้ครับ
ขอบคุณมากครับ
มาครับ
เอามากครับ
ขอบคุณมาก
ต้องถามอายุด้วยไหมเนี่ย
<laughs>
50
อ่า
50
25 25
50
อายุ50
จริงไหมเนี่ย
ดูรถ
จริง
แล้วดูรถ
แล้วดูรถ
แล้วอยู่บนถนน character การขับของพี่อีทเป็นยังไงบ้าง
character เหรอ
ค่อยๆไป
ก็ถ้าโล่งก็
ยกล้อ
ไม่ยกค่ะ
ไม่ยกไม่ถึงขนาดนั้น
ไม่ยก
ไม่ยกถึงนั้นถ้าโล่งก็คือ
เอาสักหน่อย
นิดนึงนิดนึงนะ
ก็ตามสมควร
นิด
นิดนึง
อะไรอย่างนี้
นึงก็
นิดนึงนิดนึงนิดนึง
นิดนึงรถมันมาอย่างนี้แล้วอ่ะ
รถมันมาแล้วอ่ะ
ก็ตามสมควรอะไรอย่างนี้หน่อยเอาพอ
ก็ดูให้ปลอดภัยดูให้ปลอดภัยผมก็
นิดนึงนิดนึง
ประมาณ
เป็นคือผมแบบไม่ได้แบบ
แต่ว่าถามว่าจะขนาดแบบนู่นนี่นั่นไหมไม่ใช่ เราก็ต้องให้เกียรติรถใหญ่เขาด้วยนะ
เข้าใจ มันจะได้ร่วมกันพื้นฐานอยู่บนความไม่ประมาท
ถูกต้องครับขับขี่โดยปลอดภัยครับ
เรา ใช่การขับขี่อ่ะไม่ใช่ว่าเฮ้ย คุณจะห้ามขับรถเร็วเลยไม่ใช่คุณขับเร็วได้ใช้ความเร็วได้แต่ทุกอย่างอ่ะคุณอย่าประมาทคุณต้องเผื่อว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นอย่างนี้ทำยังไง
ได้ ใช่
ถ้ามันเป็นอย่างนี้ขึ้นมาทำยังไง
ใช่
ใช่
ถนนโล่งไม่มีใครว่าผมก็เป็นผมก็ซัดป๊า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 ดแต่ว่าก็คือทุกอย่างพอเห็นว่ามันรถเริ่มเยอะเลยผมเผื่อแล้วพยายามผ่อนไว้ก่อน พยายามผ่อนไว้ก่อนให้สัญญาณอะไรล่วงหน้าไว้แล้ว คุณจะปลอดภัยโดยที่คุณก็ยัง
เอาตามความเหมาะสม
สนุกกับการขับรถได้
เนาะ
ใช่ใช่
ไม่ใช่แบบโอ้โหออก650มาขับอยู่80ขับอยู่40ก็แบบโอ้ยลมเย็นเหลือเกิน และอีกอย่างคือปัญหาผมว่าเป็นคนที่แบบว่าเข้ามาใหม่ก็คือแบบเฮ้ย
ไม่กล้าไม่กล้า
เราจะเก่งป่าวะ ที่นี่เขาจะแบบ หันมามองฮึบเราก็แบบเฮ้ย
ไม่ไม่ไม่คนทุกคนสอนกันหมดทุกคนให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ทำไง เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวขอให้ลองมาสักครั้งหนึ่ง
ขอให้มาขอให้มา ถ้าคุณมาแล้วคุณจะประทับใจในสิ่ง
แล้ว
มาแล้วจะติดใจ
ที่ ต้อง
จะติดใจแล้วก็
แล้วคนที่มานี่ไม่ใช่ใกล้ๆนะคะ
เป็นเหมือนครอบครัวไปเลย บางคนมาจากไหนบ้างครับ
บางคนมาจาก สายสี่
โอ้สายสี่
สะพานใหม่
มาไกลเนี่ย
เกือบนครปฐม
บางเขน
สะพานใหม่บางเขน
ถามว่าเขามาเพราะอะไร ความสามัคคี
ใจรัก
ใช่
เราก็ใจรักที่จะมาฝึกซ้อมไม่ใช่ว่าคือมีแล้วคือต้องแว้นอย่างเดียวไม่ใช่
ใช่ ต้องซ้อมอยู่
เขาก็ศึกษาด้วยกันทั้งหมด มีการแลกเปลี่ยนจริงๆแล้วมันคือการแลกเปลี่ยนตรงจุดนั้น
เอาจริงผมว่าสมมติมาครั้งแรกไม่พร้อมไม่เป็นไรเราดูก่อน
ดูได้ดู
เฮ้ย เป็นยังไงเป็นยังไงอะไรเงี้ย
แต่จริงๆแล้วมาแล้วครั้งแรกนี่อาจารย์ให้ลงเลยนะ อาจารย์บอยให้ลงเลยนะ
แต่เอาจริงถ้าใครมาไกลนะผมว่าลอง
ใช้จานที่สอนเราเปลี่ยนเมีย
ไม่คือจริงๆอ่ะจริงๆอาจารย์
ลง
จานบอยใช้จานที่สอนเราเปลี่ยนเมียแล้ว
บอยเนี่ยเขาจะให้โอกาสเราเลยไง
อ่าใช่เหรอ
คุณอย่าไปเกรง
ไม่ใช่
อย่าไปกลัวว่าเฮ้ยคนที่ตามมาจะเซ็งว่าแบบเราขับช้าไม่เป็นไร
อย่าไปกลัวว่าใช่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 เขาให้ลงเลย ให้ลงสนามเลยนะไม่ได้ให้เรายืนดู
เพราะว่าพี่พวกนี้ก็คือเขาก็ไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ปี๊ดปาร์ตขนาดนี้ตั้งแต่แรก
ไม่ได้เก่งมาอย่างนี้มาตั้งแต่แรก
ใช่
เขาก็แบบนองนอยมาก่อน
ถูกต้องครับ
ซึ่งพี่อีทก็เป็นเหมือนกัน
เป็น
ผมก็เป็นทุกคนก็เป็น เพราะฉะนั้นขอบคุณมากเลยครับพี่เอขอบคุณมากจริง
โอเค ได้ได้
มากครับพี่
มีติ๊กเกอร์ด้วยนะ
ติ๊กเกอร์ไหนมาดูติ๊กเกอร์หน่อย โอเค
เกอร์
เออ
นะมีด้วย
ทำเป็นเล่นไป
คนต้องติด
เฟี้ยว
ชมรมนี้แล้วที่หมวกก็มีนะบางวันมี
เฟี้ยวเฟี้ยว
ชิโมกก็มีด้วย
ที่หมวกก็มี
เข้าไปดูใกล้ๆหน่อย ที่หมวกก็มีนะฮะ
ผู้หญิงเยอะไม่ต้องกลัว
ไม่เยอะเท่าไหร่ก็มี
ใช่ก็คือไม่
บางคนเขาติดงาน
ถึงกับเยอะมากแต่ก็มี
มี
ใช่อย่างน้อยพี่อีทก็อยู่ประจำไหมเอ่ย
พี่เพิ่งมาได้ 4 ครั้ง
4 ครั้ง
ไม่ได้มา 2 ครั้ง
สี่ครั้ง
เนี่ย4 ครั้งรู้สึกรีแลกซ์มากเลยเห็นไหม
4 ครั้งรู้สึกได้
พี่เขาไม่รู้สึกเก่งในการอยู่ในกลุ่มพูดคุยได้
ไม่ใช่
โอเคครับยังไงไม่รบกวนเวลาแล้วขอบคุณมากนะ
ได้
มาคร
ครับ
ค่ะขอบคุณหัลายรอบแล้ว
บ
<laughs> ก็เนี่ยยาวนิดนึงนะแต่คือมันเป็นประโยชน์คลิปนี้เป็นประโยชน์นะ
ไป
เฮ้ยไข่ว่า
เอ๊ะใครเอ่ย
เหมือนเพิ่งรีวิวไปเอ๊ะดูล้อดิ ไข่ว่า
ใครว่า คุณนะครับคนนี้
เอ้า
อีกแล้วเหรอ
โอ้ยเจอกันอีกแล้ว
อีกแล้วเหรอ
เป็นไงรู้ความรู้สึก
ฮะ
เนี่ยมาเนี่ย
ก็ดีนะได้ความรู้
ดีนะ เมื่อกี้เห็นขับอยู่นะ
อ๋อ จะล้มมัน <laughs> ตอนไหนตอนจะล้มเปล่า
จะลม ไม่โอ้โหเซียนเลย
ไม่เสีย
รู้สึกไงรู้สึกโอเคไหม
โอเคครับ แล้วไม่เสียค่าใช้จ่ายอยากให้มานะ
ที่สำคัญคือมันไม่เสียของฟรีของดียังมีนะแต่คนแค่เสียสละ
ใช่
เคารพกฎส่วนรวมอย่างเคร่งครัด แค่นั้นแหละ thank you thank you พักก่อนเพิ่งจอด
ไม่ทราบว่าของฟรีของดีนี่ใช่นี้ป่ะครับ
หยิบเลยแล้วกันนะ
เอากลับบ้านเลยเนาะ
โอเคไป
ไปครับ
มา
ไป
ก็เนี่ยอะ เนี่ยมันดีจริงก็ใครก็จะมาก็ เส้นเลียบด่วนใช่ไหมบางคนเฮ้ยไม่รู้อยู่ตรงไหนมันลึกลับไหม เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
สะพานข้ามถนนลาดพร้าว
สมมุติมาจากทางเขาเรียกว่าอะไรมาจากทางรามอินทราก็ให้ข้ามสะพานข้ามลาดพร้าวมาก่อน แล้วกลับรถ
กลับรถ
กลับรถเสร็จกลับรถอีกรอบหนึ่ง เพื่อมาตรงนี้แต่คราวนี้พอกลับมาอีกรอบไม่ต้องขึ้นสะพานแล้ว ออกซ้ายมาเลยแล้วมากลับรถใต้สะพาน
ตรงยาวมาเรื่อยๆ กลับรถตรงนี้ทางเข้าอยู่ตรงกึ่งกลางนะครับ
พอกลับรถใต้สะพานเสร็จนี่เลี้ยวเข้านี่เลย แต่ว่าถ้ากลัวมาเสียเที่ยว แนะนำให้ติดตามในเพจก่อนเขาจะบอกว่าวันไหนจัด
ครับในเพจเขาจะมีบอกวันที่ด้วยว่าวันไหนจัดไม่วันไหนไม่จัดนะครับ
ถ้ามาจากพระราม 9ก็สลับกัน
ใช่ครับ
ก็คือมาจากพระราม 9ก็คือ เลี้ยวได้เลยไม่ต้องกลับรถ
ครับ ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลอง ดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ แล้วก็ต้องส่องไฟตัวเองนะฮะส่องไฟตัวเอง
ส่องหน้าตัวเองส่องหน้าตัวเอง อ่ะ
ก็อยากให้เพื่อนๆได้มาลองกับขับ
พูด
RC Club นะฮะ
แขนยาวเว้ยแขนยาว
ยาวแขนยาว
เอาเซลฟี่ซะหน่อยอ่ะต่อ
ไกลเกิน นะฮะขับนี้ มันเหมือนครอบครัวหนึ่งครับไกลไปหรือเปล่า
เอาพูด
ก็เหมือนครอบไกลไป
<laughs> เอาโอเค
ก็เหมือนครอบครัวหนึ่งนะฮะไกลไป
เอ้ยไม่ใกล้ถูกแล้ว
ไม่ไกลไม่ไกลกำลังดีกำลังดี
พี่ดูจออยู่เอาพูดดิ
ครับก็เหมือนครอบครัวหนึ่งที่ เนี่ยเขาก็มาฝึกอย่างที่พี่อีทใช่ไหมฮะเขามาเขาก็เพิ่งมา4 ครั้งแต่ดูเหมือนกับ โหอยู่มานานแล้วอ่ะ
เขา ผมรู้สึกว่าเขาอยู่เป็นปีเลยนะ
ใช่
แบบเอ้ยทำไมมันรีแลกซ์จังวะ
ใช่นะฮะ
เนี่ย
ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นแต่แนะนำว่าถ้าจะมาขอให้ลองติดตามในเพจ RC Club ก่อนนะฮะ
แนะนำเข้าเพจก่อน เดี๋ยวใส่ไว้ให้
ตรงไหนดีอะ
ตรงนี้แล้วกันข้างล่างผมทำมือไว้แล้ว
แถวนี้นะอ่ะ
โอเค
ตรงนี้นะไม่ต้องใส่ข้างบนนะใส่ตรงนี้นะโอเค
ใส่ข้างล่างเนี่ยตรงนี้ต้องกรอบโอเคเดี๋ยวให้
ก็ เดี๋ยวผมจะให้ไปดูเพื่อนๆพี่ๆที่เขาขับเล่นไลน์กันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงก็ในคลิปนี้ผมลาไปก่อนปิดท้ายด้วยคลิปที่พี่ๆเขาขับกันนะครับไว้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ อะไรเนี่ย
เดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วก็
จะปิดคลิปเหรออ๋อโอเคก็
วาร์ปไปให้ดูพรีเวีย ครับ เราไปดูกันเลยว่า
เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะ
จะไปที่ไหนจะรีวิวอะไร
ก็วันนี้ อะไรนะใช่จะรีวิวที่ไหนก็คลิปนี้ขอบคุณน้องศิลป์
จะไปกิน
นะฮะ
สองหน้าตัวเองโอ้โหเหี้ย
ขอได้
ครับผม
น้องดิว
น้องดิวไม่รู้มาทำอะไร
มาทำอะไรก็ไม่รู้ครับมา
เอ้ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอเค
ยืนชมครับ
มาเป็นเพื่อนนะ
แล้วต่อ
แล้วครับก็ขอบคุณพี่เติ้ล นะฮะ
เซลฟี่
โอเค
ขอบคุณสำหรับ 4,000 Subscribe ด้วยนะครับ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณมากๆนะครับยังไงผมตั้งใจจะทำพวกเราจะตั้งใจทำคลิปออกมาให้ดีที่สุดนะครับก็ติดตามกันได้ที่ Channel
Biker Buffet
นะครับ
เป็นสายหิวว่างั้นเถอะ
สายหิวเนาะ
ไม่ใช่สายหิวเราจะมีข่าวสารเกี่ยวกับวงการสองล้อ มาให้ชาว biker ทุกคนเนี่ย โอ้ย
ไม่กินปลา
ได้เสพได้ดูกันอย่างไม่อั้นเลยทีเดียว
ครับ
ก็เลยเป็น Biker Buffet ขึ้นมาทุกวันนี้นะครับเดี๋ยวอนาคตอาจจะมีแหยมๆสี่ล้อบ้าง
รอเข้ามานิดนึง
โอเคกว้างๆหน่อยนะขอบคุณมากเลย
ไงก็ขอบคุณสำหรับ 4,000 Subscriber นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
เดี๋ยวเราขอวาร์ปไปดูก่อนแล้วกันนะ
1 2 3
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
I spent the last 2 weeks just grinning. I spent the last 2 weeks just grinning. Trying to work you out is killing. Ever since my heart.